Food the Fast อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจกับเมนูราดหน้าเต้าหู้ทรงเครื่อง เมนูเจที่จริงใจ เราจะมาทำราดหน้าด้วยหม้อหุงข้าว Cuckoo ที่มียอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลี ด้วยระบบความร้อน 3 ทิศทาง หุงได้เร็ว สุกทั่วถึงใส่น้ำมันพืช เส้นใหญ่ เราจะปรุงรสด้วยฮาเดซีอิ๊วขาวฉลากทอง ใส่ซีอิ๊วผัดให้เข้ากัน ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่ เส้นของเราก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อม มาทำเต้าหู้ทรงเครื่องกันครับ น้ำมัน เต้าหู้ขาว เห็ดหูหนู เห็ดหอม แครอท ถั่วแขก และข้าวโพดอ่อน ปรุงรสด้วยฮาเดซีอิ๊วขาวฉลากทอง น้ำตาล พริกไทย เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วปิดฝาทิ้งไว้ครับ พอน้ำเดือด เปิดฝา แล้วเติมน้ำแป้งครับ คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ นี่คือราดหน้าเต้าหู้ทรงเครื่อง เมนูเจที่อร่อยมากๆ ทำง่ายด้วยหม้อหุงข้าว Cuckoo